สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้เป็น บ่ายของวันที่ 20 ค่ะ 20 กรกฎาคม 2568 ค่ะวันนี้จะมารีวิวรถไถ2คันเลย เดี๋ยวเราจะมาชมคันแรกก่อนคันแรกเป็นรุ่น kubota L3408DI ค่ะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 53 อุปกรณ์ 2 ชิ้นเล่มเอกสารครบเก็บงานเสร็จเรียบร้อยค่ะ kubota L3408DI คันนี้เปิดราคาขายที่ 195,000 บาทค่ะลูกค้า 195,000 บาทค่ะทางร้านเราเก็บงานเสร็จเรียบร้อยค่ะเช็คจุดรั่วซึมให้เรียบร้อย เครื่องเก็บปั๊มเดิมๆค่ะ ทางร้านเก็บงานสีให้รอบคันค่ะแล้วก็เช็คจุดรั่วซึมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบอกกองแล้วก็ลูกหมากลูกปืนค่ะจุดไหนรั่วซึม ทางร้านเปลี่ยนถ่ายออกให้ลูกค้าเลย สนใจรถไถค่ะ 098-260-1158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะเปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ คุ้มมากนะคะลูกค้าคุ้มมากเลยทางร้านเก็บงานให้ฟรีเรียบร้อยค่ะในราคา 195,000 บาทพร้อมเก็บงานให้ลูกค้ารอบคันเลยค่ะ ลูกค้าไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ทางร้านเราส่งฟรีภายใน300กิโลเมตรแรกนะคะส่งฟรีภายใน300กิโลเมตรแรกแล้วก็ทางร้านขายเงินสดค่ะแล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะ คันต่อมาค่ะเป็นรุ่น kubota L5018DT จดทะเบียนปี 59คันนี้เล่มเอกสารครบค่ะ วันนี้จะมารีวิว2คันเลยค่ะลูกค้า เก็บงานเสร็จเรียบร้อยทั้ง2คันค่ะ มาพร้อมท่อลั่นค่ะแล้วก็ ใส่หวีดไปด้วยค่ะเสียงหวีดท่อค่ะคันนี้ คือเก็บปั๊มแน่นมากค่ะ แรงดุดัน 50 แรงม้าค่ะเครื่องยนต์4สูบค่ะ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดเดินหน้าผานพวนตาช้างค่ะผานพวน6ใบตาช้าง เปิดราคาขายที่ 389,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า 389,000 บาท พร้อมอุปกรณ์2ชิ้นค่ะ เก็บงานเสร็จเรียบร้อยเหมือนกัน ลูกค้าออกจากร้านไปใช้งานได้เลยค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาชมรถนะคะ ลูกค้าสามารถจองออนไลน์ได้ค่ะวิดีโอคอลมาเลยวิดีโอคอลมาดูรถไถได้ค่ะทางร้านเรามีหน้าร้านจริงนะคะแล้วก็ขายจริงค่ะ ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะเปิดทุกวันเลย คุ้มมากค่ะคันนี้ เปิดราคาขายแค่ 389,000 บาทนะคะแล้วก็เก็บงานให้ฟรีเรียบร้อยค่ะ เปิดราคาขายแค่ 389,000 บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะคันนี้ เก็บงานเสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็น 50 แรงม้าเครื่องยนต์4สูบค่ะ โซ่ข้างแขนกลางแขนตั้งโซ่ข้างนะคะ ทางร้านอันตัวไหนใช้ไม่ได้นะคะทางร้านเปลี่ยนถ่ายออกให้ลูกค้าใหม่ค่ะ ยางสวยสี่เส้นนะคะนี้ เครื่องเกียร์เดิมค่ะ ใช้งาน 2,400 ชั่วโมงค่ะคันนี้ 2,400 ชั่วโมง สนใจรถไถ 098-260-1158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ร้านเราส่งจริงขายจริงค่ะลูกค้า มีรถหลายรุ่นหลายคันค่ะ มีทั้งยันมา39 L4508DI คูโบต้า L3608 ค่ะ สนใจรถไถคันไหน สอบถามแม่ค้าได้เลยแม่ค้าเปิดทุกวันเลยค่ะลูกค้ามา test มาขับได้ค่ะ รถไถสวยๆเลย เก็บงานเรียบร้อยค่ะ พร้อมใช้งานเลย เอาวันนี้ก็ขอจบการรีวิวรถไถคูโบต้า L3408DI แล้วก็คูโบต้า L5018 เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปวิดีโอของร้านรถไถมือสองเราที่ขอนแก่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะลูกค้า